สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีรีเซ็ต fuser unit นะครับ หรือว่าชุดความร้อนนะครับ แล้วก็ pf kit นะครับผม ของ printer Brother นะครับผมเลเซอร์สีนะครับ รุ่น L3560 นะครับผม เครื่องฟ้อง Error ชุดความร้อนนะครับ Replace fuser unit นะครับ หรือว่า Replace pf kit นะครับผมขึ้นที่หน้าจอนะครับ ถ้าขึ้นคำนี้เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ ปุ่มรูป home นะครับ จะมีรูป home อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ ประมาณ 5-10 วินะครับ พอหน้าจอมันเปลี่ยนมาหน้าแบบนี้เราก็สามารถปล่อยมือได้นะครับ แล้วก็ ให้เรามากดช่องด้านล่างสุดนะครับ ช่องนี้นะครับ พอหน้าจอขึ้นตัวเลขมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ดอกจัน2864นะครับ ดอกจัน2864นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่า maintenance ที่จุดนี้นะครับผม นะครับ พอหน้าจอเราขึ้น maintenance แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ 88 นะครับ 88 นะครับผม พอเรากดมาที่ 88 แล้วเห็นไหมครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้นคำว่า reset fuser นะครับ เราสามารถกดเลื่อนขึ้นลงเพื่อที่จะไป reset ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลูกศรนะครับ ตัวนี้ เพื่อที่จะหาลูกศร ชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ เราก็สามารถเลื่อนลูกศรตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี pf kit หรือว่า โค้ดอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปรีเซ็ตได้เลยนะครับ ถ้าเราจะรีเซ็ตนะครับ ให้เรามากดเซตตรงนี้นะครับ กดเซตแล้วก็ กดเซตอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อันนี้ก็รีเซ็ตแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหา ตัวอื่นอีกนะครับ ผมก็กดเซตเหมือนกันนะครับ ผม แล้วก็เซตเหมือนกันนะครับ ผม ก็รีเซ็ตให้ครบทั้ง3ตัวเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับรีเซ็ตมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เลื่อน หรือว่ากด stop ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะ เลื่อนไปหน้าที่มันมีตัวเลขนะครับ เราจะสามารถกด กากบาทหรือว่า stop ก็ได้นะครับ เวลาเรารีเซ็ตอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ กด stop ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย กดกากบาทตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ เลื่อนลูกศรตรงนี้นะครับ มาหาตัวเลขนะครับ หาตัวเลขตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะใช้คำสั่ง 99 นะครับ เพื่อที่จะออกโหมดนะครับ เราก็กดเข้าไป 99 นะครับ นี่ maintenance 99 มันก็จะออกโหมดมาหน้าปกตินะครับ เครื่องเราถ้าฟ้อง error นะอยู่นะครับ พอเรารีเซ็ตหลังจากรีเซ็ตแล้ว กดกลับมาหน้าปกติ error ทุกอย่างมันก็จะหายไปนะครับ ที่ว่า error replace fuser unit หรือว่า replace pf kit นะครับผม มันก็จะหายไปเลยนะครับผม อาการนี้นะครับผม ง่ายๆนะครับ ยังไงก็ลองมาทำดูนะครับ ถ้าเจออาการนี้นะครับผม error ชุดความร้อนนะครับผม ชุดความร้อน หมดอายุนะครับผมสามารถรีเซ็ตได้นะครับ ต้องขึ้นคำว่า replace นะครับ ตัว R E นะครับ P L A C E นะครับผม replace แล้วก็ fuser นะครับ fuser unit ก็คือตรงนี้นะครับ fuser unit นะครับคำนี้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นฟ้องที่หน้าจอก็สามารถรีเซ็ตได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีรีเซ็ตตลับหมึกนะครับรีเซ็ตโทนเนอร์นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ